ถ้าพูดถึงศึกใหญ่ที่สุดของไทยในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ไม่มีศึกไหนจะใหญ่ไปกว่า สงครามเก้าทัพอีกแล้วครับ ปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด พม่ารวมกำลังเก้ากองทัพ บุกไทยพร้อมกันจากหลายทิศ เป้าหมายคือ ยึดกรุงเทพและทำลายกรุงรัตนโกสินทร์ให้สิ้นซาก แต่รู้ไหมครับว่า ไทยเรามีเพียงกองทัพเล็กๆ นำโดยรัชกาลที่หนึ่ง และสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถที่ต้องรับมือกับศึกทุกทิศทาง แม้ข้าศึกจะมากกว่า แต่ไทยใช้แผนการรบแบบเข้มแข็ง ผนึกกำลัง ป้องกันเมืองและบุกโต้กลับอย่างกล้าหาญ โดยเฉพาะที่ด่านเจดีย์สามองค์ และทุ่งลาดหญ้า ซึ่งกลายเป็นสมรภูมิเดือดแห่งประวัติศาสตร์ สุดท้ายพม่าต้องถอยกลับไป และสงครามครั้งนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความสามัคคีของคนไทยในการปกป้องแผ่นดิน